Vlad and Niki.
นี่นายดูนี่สิ เออ มานี่เดี๋ยวนี้เลยไหม
Hello เด็กๆจ้าได้เวลากินข้าวอลิสไม่ โอ้ โอ้ โอ้ย เออ เด็กๆอยู่ไหนอะไม่อลิสอาฮ่าเจอแล้วล่ะ อะไรหรออะไรอะเด็กๆไปไหนอะ
สวยล่ะ monster ไปไหนแล้ว
เฮ้เด็กๆไปไหนอะ
เฮ้ย
เด็กๆ
น่ากลัวโจ้บ้า เบาๆ
โอ๊ย ฮะ
เอ้าคุณป้าเองเหรอ
บ้านรกมากเลยอะทำไมเป็นแบบนั้นล่ะฮะดูสิติดเต็มหน้าบ้านเลย
คือพวกเรายังไม่มีเวลาเก็บเลยนะคะเดี๋ยวพวกเราช่วยเก็บครับ
โอ๊ยโอ๊ย
โอ๊ย เบาๆนะ
เฮ้ยเฮ้ยนี่เบาๆหน่อยสิอ๋อ เฮ้ยขอบใจนะเดี๋ยวก่อนนะถ้าอย่างนั้นไปเก็บกวาดกันเลย
โอเคค่ะ
อ๋อ เก่งมาก
เรียบร้อย
อ่าฮะ
ไปกันเลย ไปดีนะ
ไม่อลิสเสร็จหรือเฮ้ย โอ๊ยโอ๊ยอะไรกันเนี่ย โอ๊ยโอ๊ย โอ๊ยเด็กๆเด็กๆใครทำกล้วยตกอะฮะ นี่ฉันเอง เด็กๆฮะ เฮ้ยอะไรกันฉันเองเฮ้ย
No no
เด็กๆฉันเอง เดี๋ยวฟังก่อนฉันเองป้าไง
ป้าเหรอโอ้ เดี๋ยวหนูช่วยเองนะคะ
โอเค อุ๊ยโอ๊ย โอ๊ย โอ๊ย แล้วนี่ฝีมือใครฮะ
อย่างนี้ฮะไม่
ฮะไปเลยไปเลยเร็วเข้า
ไม่เอา
ไปเลย
เรียบร้อยแล้วล่ะให้ฟัง
ไมเคิลอย่าลืมเก็บกวาดห้องของหนูนะ
โอเคฮะ
เด็กๆจ้ะอย่าลืมเก็บกวาดด้วย
ใช่แล้วใช่แล้วล่ะ
เย้
คริสดูดิว้าว โอ้เจ๋งสุดๆอ่ะ ว้าว รุนรุนรุน
คริสนี่ไม้มากินข้าวเร็วเข้า
เฮ้ยไปเร็วเข้าว้าว โอเค
ให้คริส
อะไรเหรอแม่
ก็อลิสนะเขาอยากจะยืมไมโครเวฟลูกหน่อยนะ
อ๋อได้เลยฮะ
โห ยอดไปเลยอ่ะ <laughs> ขอบใจนะจ๊ะ
ไม่เป็นไรฮะ โอ้ยลูกบอลฉันคริสโอ้ไมเคิลเดี๋ยวฉันไป เป็นอะไรเหรอไมเคิลคือฉันมีลูกบอลไม่พอ อ่าฮะ ชาดา โอ้ ฮ่า คริสดูดิดู เจ๋ง
ไม่มีอะไรเลยอ่ะโอ้คริส คริส หรอ
เป็นอะไรเหรอฮะ
คริสฉันหิว
อ๋อดูสิฮะ
มันเล็กเกินไปสำหรับฉัน
ไม่เป็นไรฮะเดี๋ยวผมจัดการให้
หรอ อร่อยจังฉันหวังว่านะว้าว พร้อมแล้ว ว้าวพิซซ่ายักษ์นี่ หืมคริส
ไม่เป็นไรครับ
ว้าว ให้ลุงช่วยนะคริส กระป๋องโซดาใหญ่จังขอบคุณ
เย้ ไม่เป็นไรฮะ ฉันอยากจะมีไดโนเสาร์ของจริงควิสควิสควิส เป็นอะไรอะไหมฉันอยากได้ไดโนเสาร์ของจริงได้ โอ้ ว้าวไดโนเสาร์ของจริงจริงๆด้วยอะ เย้ เฮ้ยออกไปนะออกไปออกไปซะ เราต้องใช้เจ้านี่แล้วล่ะ เข้าไปเลย เฮ้ย ฉันว่าพอแค่นี้ดีกว่านะ โอเค เฮ้ยอะไรอ่ะ ไปเร็ว The Little Mermaid เหรอ เฮ้ย เฮ้ย คริสไปเล่นลูกบอลกันเหรอโอเคไปกันได้แล้วไปกันเถอะ เย้ เฮ้ยนี่แน่เย้โอเคโอเคฉันจะช่วยแล้วนะ เฮ้ยเกิดอะไรขึ้น เฮ้ย น้ำทะเลเต็มไปหมดเลย เฮ้ย เฮ้ยคนนี้เขาหายใจไม่ออกทำไงดี มาแล้วมาแล้ว โอเค เฮ้ยเราต้องการความช่วยเหลือฮะ
ฮะนางเงือก ฉันคิดว่านี่น่าจะได้ผล
เฮ้ยขอบคุณนะคะพูดได้ด้วยเหรอเนี่ยโอ้ โอ้นี่เฮ้ย search ดูซิว่ามีอะไรมั่ง เฮ้ยแบบนี้ต้องใส่เอาไว้ในอควาเรียมเรามีอยู่นี่ไง เฮ้ยดูสิดู ใหญ่พอไหม ฉันว่ามันเล็กเกินไปอันใหญ่มีมาว้าเราไม่สระว่ายน้ำนี่นะ จริงด้วยไปไปโอเค เย้ เย้ เอ้ย เย้ โอ้โห ไม่ดูดิ ว้าวไปเร็วเข้า เย้ เย้ แค่นี้ก็เรียบร้อย โอ้มาเลยมาเลย อันหนึ่งสองสามว้าว อีกครั้งหนึ่งอีกครั้งหนึ่งเร็วเข้าเย้ ว้าวเย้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  ว้าวน่ารักจริงเลยอ่ะ โอ้สวยโอ้ เฮ้ยนี่พวกนายฉันหิวจังเลยอ่ะ อ๋อโอเคโอเค เฮ้ย เฮ้ยฮะอะไร นี่ไง แต่ว่าเนี่ยมันสำหรับปลานะโอเคโอเค เฮ้ยเดี๋ยวก่อนฉันจะไปไหนอ่ะ อันนี้ไหมไม่อันนี้เหรอไม่เฮ้ยมีซูชิหรือเปล่าซูชิเหรอ หอมจังอร่อยแน่เลยอ่ะ
หอ ลูกสาวฉัน
Thank you. ว้าว เฮ้ย เฮ้ยใครโทรมา
ลูกรักหนูอยู่นี่หรือเปล่าลูก
อ๋อ นี่คือปลาเหรอเนี่ยเฮ้ยเปล่าซะหน่อยนี่คือแม่ของฉันน่ะ สวัสดีค่ะแม่หนูน่ะมีเพื่อนใหม่แล้วนะคะ
อ๋อเดี๋ยวแม่ไปจ้า
โอเคพวกนายแม่ฉันจะมาแล้วนะโอเคไปหาแม่กัน
ที่นี่เหรอ
แม่คะ
โอ้ลูกรักของแม่
แม่คะ
ลูกรัก
เย้
โอ้ลูกแม่แม่คิดถึงหนูจังเลย
หนูก็คิดถึงแม่ค่ะ เฮ้ยซึ้งอ่ะ
ได้เวลากลับบ้านแล้ว
เดี๋ยวก่อนนะคะแม่ นี่พวกนายขอบใจมากเลยนะ ไม่เป็นไรบ๊ายบายบ๊ายบายจ้า
บายนะจ๊ะ
สนุกดีนะวันเนี้ยใช่เอ๊ะแล้วจะทำอะไรต่อ เฮ้ยไปหาแฮมสเตอร์ไหมเย้